สำหรับคลิปนี้นะคะ ให้ดูว่าสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าไหลสตรอเบอรี่หน้าตาเป็นยังไงเป็นแบบนี้นะคะ ไหลของเขาก็คือจะออกจากโคลนต้นแบบนี้เนาะ อันนี้เราต้องเก็บทิ้งตลอดเลยนะคะ ไม่ต้องเสียดาย ไหลก็คือมันจะสามารถทำให้ออกต้นสตรอเบอรี่ต้นใหม่ แต่ช่วงนี้เราเอาผลผลิตอยู่นะคะ ไม่จำเป็นต้องเก็บไหลนะคะ เก็บทิ้งเลย อ่ะเด็ดทิ้งเลยนะคะ แบบนี้นะคะ อ่าแบบนี้ นี่เดี๋ยวนะ เอาลงนี้ตึ๊บเห็นไหมคะ แค่นี้นี่ เด็ดทิ้งเลยไม่ต้องเสียดายนะคะ เพราะช่วงนี้เราต้องการลูกสตรอเบอรี่อยู่เนาะไหลเอาไว้ทีหลังค่ะ ให้เก็บผลสตรอเบอรี่ให้ให้ เรียบร้อยก่อน แล้วก็แล้ว หน้าฝน ให้เก็บลูกสตรอเบอรี่เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยแล้วค่อย เก็บ ไหลเพื่อที่ทำต้นต่อไปเนาะก็คือ ให้ สารอาหารต่างๆนะคะ ไปอยู่ที่สตรอเบอรี่ให้เต็มที่ก่อนเนาะเพราะว่าไม่งั้นถ้าเขาออกไหลลูกสตรอเบอรี่ก็จะไม่ออกนะคะเนาะก็จะไม่ไม่ออกเลยเพราะฉะนั้นอย่าลืมถ้าช่วงที่เก็บผลผลิตอยู่นั้นห้ามมีไหลเด็ดขาดตัวนี้เด็ดทิ้งเลยนะคะ โอเคนะคะ จ้าไปแล้ว นี่ สองลูกเต็มมือ ใหญ่ๆยักษ์ๆสังเกตว่าถ้าได้พันธุ์ดีเห็นไหมคะลูกต่อไปก็จะเป็นแบบนี้อ่า แปลว่าต้นนี้นี่เยี่ยมมากๆเลย